สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับแป้งจาก Perfect Home นะคะ จะดีไหมคะทุกคนหากเราได้อยู่คอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ ที่คุ้มค่ากับการพักอาศัยและการลงทุนอีกด้วยค่ะ วันนี้ค่ะแป้งจะพาทุกคนมาดูคอนโดใจกลางเมืองเชียงใหม่ และตอนนี้แป้งก็ยืนอยู่ที่คอนโดดีเวียงสันติธรรมแล้วค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่นี่นะคะที่แป้งจะพาไปดูเป็นห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 37.64 ตารางเมตร และที่สำคัญนะคะ มี facility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่ที่นี่จะมอบให้กับทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำยิมที่อยู่ด้านหลังแป้งนี้นะคะ และระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง จากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย นิติคอนโดนะคะ กล้อง CCTV รอบๆเลยนะคะ และรวมไปถึงการเข้าถึงตึกนะคะ เราจะใช้คีย์การ์ดหรือการสแกนหน้าของเราเข้าตึกค่ะ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่างที่แป้งบอกไป ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ก็แปลว่าใกล้กับสิ่งสำคัญมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการเดินทางไปตลาดสิริวัฒนาหรือกาดธานินที่เรารู้จักกันนะคะ ก็ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีหรือประมาณ 400 เมตรเท่านั้นค่ะทุกคน หรือการเดินทางไปโรงพยาบาลสวนดอก หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ และคูเมืองก็ใช้ระยะเวลาไม่ถึง 10 นาทีค่ะ เพราะมีระยะห่างจากตรงนั้นเพียง 1-2 กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางไปสนามบินก็ง่ายมากๆค่ะ เพราะห่างจากสนามบินเพียง 6 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะทุกคน เชื่อว่าทุกท่านที่กำลังฟังแป้งอยู่ตอนนี้นะคะ อยากเข้าไปดูห้องกันแล้ว มาค่ะ ตามแป้งมาเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องในคอนโดนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ แป้งก็เข้ามาในห้องแล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้จะอยู่ชั้น 4 นะคะ ทุกคนโซนแรกที่เราพอเข้ามาในห้องแล้วจะเจอโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ด้านขวามือแป้งตรงนี้นะคะ ก็จะมีชั้นวางรองเท้าด้วยสามารถจัดเก็บรองเท้าของเราได้เลย ถัดมานะคะ เราก็จะมีโซนโต๊ะเก้าอี้นะคะสำหรับ 4 ที่นั่งเลย สามารถรับประทานอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนพักผ่อนหย่อนใจค่ะทุกคนเรามีโซฟา มี sofa bed ตรงนู้นนะคะ มีโต๊ะเล็กๆ ตรงนี้เราสามารถวางเครื่องดื่มวาง snack ของเราได้ตอนที่เรานั่งดูทีวีนะคะ เพราะข้างหน้าแป้งตรงนี้นะคะ ตรงข้ามกับโซฟาเลย ก็จะเป็นชั้นวางของนะคะ และเป็นชั้นวางทีวี เราสามารถจัดตกแต่งห้องตามสไตล์แบบที่เราชอบได้เลยนะคะ ซึ่งในห้องนั่งเล่นนี้ก็จะมี air conditioner 1ตัวตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ พอจากห้องนั่งเล่นแล้วแป้งก็พาทุกคนมาดูห้องนอนค่ะ เราสามารถเปิดประตูเข้ามาตรงนี้ได้เลย ห้องนอนนะคะ ตรงนี้ก็จะด้านซ้ายมือแป้งตรงนี้นะคะ ก็จะมีกระจกนะคะ มีที่วางเครื่องสำอางข้าวของครีมของเรา วางตรงนี้เราสามารถจัดแต่งตัวตัวเองก่อนออกไปทำงานหรือออกไปข้างนอกได้เลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยค่ะ ทุกคนสามารถจัดเก็บเสื้อผ้าของเราตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีเตียงนะคะ แล้วก็ที่นอนขนาด 5 ฟุต แล้วเราก็จะมีโต๊ะตรงนู้นนะคะ เล็กๆนะคะ บนหัวเตียงข้างๆหัวเตียงนะคะ สามารถวางของเราวางโทรศัพท์หรือว่าชาร์จแบตข้างบนหัวเตียงของเราได้ด้วย ตรงข้างกับเตียงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีชั้นวางทีวีนะคะ หรือเราไม่ชอบดูทีวีเราก็วางของจัดเก็บของอย่างอื่นของเราได้ค่ะ ซึ่งในห้องนอนก็จะมี air conditioner 1ตัวเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะ ในห้องนอนเราก็มีประตูที่เราสามารถเข้าห้องน้ำได้นะคะ ทุกคน ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเราสามารถเข้าได้2ทางก็คือจากทางห้องนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าจากทางห้องนอนของเราก็ได้นะคะ ในห้องน้ำพอเราเปิดมาแล้วนะคะ เราก็จะมีกระจกตรงนี้นะคะ ขนาดใหญ่เลยจุใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบแต่งตัวต้องการแต่งตัวดูตัวเองให้ชัดๆก็ดูจากห้องน้ำได้เลยนะคะ และตรงนี้ก็จะมีซิงค์ล้างหน้าค่ะ มีโซนโถสุขภัณฑ์ แล้วก็จะมีโซนอาบน้ำโซนเปียกนะคะ ตรงนู้นซึ่งจะมีฉากกั้นอาบน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ เราก็ทำให้ไม่มีน้ำกระเด็นออกมาข้างนอกได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวแป้งพาไปดูโซนห้องครัวกันนะคะ ตามแป้งมาได้เลยค่ะ ค่ะ ตามแป้งมาเลยค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ แป้งก็มาอยู่ในห้องครัวแล้วนะคะ ซึ่งห้องครัวนี้นะคะ ก็จะมีประตูบานเลื่อนกั้นด้วยทำให้เวลาเราทำอาหารหรือเตรียมอาหารนะคะ ไม่มีกลิ่นออกไปข้างนอกนะคะ ในห้องครัวของเราก็จะมีตู้เย็นนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่เลย ตรงนี้ก็จะมีซิงค์น้ำด้วย แล้วเราก็มีชั้นนะคะ ข้างบนนี้แล้วก็ด้านล่างใต้ซิงค์น้ำนี้เช่นเดียวกัน สามารถจัดเก็บเครื่องครัวอุปกรณ์ต่างๆของเราได้เลยค่ะ จุใจเลยนะคะทุกคนเยอะมากๆ ตรงนี้ก็จะมีไมโครเวฟด้วย แล้วโซนถัดไปนะคะถัดจากโซนครัวตรงนี้เราก็จะมีเหมือนเป็นโซนซักล้างนะคะเพราะว่าเรามีเครื่องซักผ้า อยู่ติดกับเคาน์เตอร์ครัวเลยแล้วก็ด้านนอกตรงนี้นะคะเราก็จะมีโซน balcony หรือว่าระเบียงนะคะที่เราสามารถตั้งแล้วตั้งที่ตากผ้านะคะแล้วก็ตากผ้าได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับห้องที่เพิ่งดูไปแป้งเชื่อว่าหลายๆท่านอยากนัดชมห้องที่นี่กันแล้วใช่ไหมคะมาค่ะเดี๋ยวแป้งมาทบทวนเกี่ยวกับข้อมูลของห้องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนนะคะห้องนี้เป็นห้อง1ห้องนอน1ห้องน้ำที่มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 37.64 ตารางเมตรค่ะและที่นี่นะคะก็ยังมี Facility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำยิมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและนิติประจำคอนโด CCTV Camera รอบตัวตึกนะคะและรวมไปถึงการเข้าสู่ตึกนะคะหรือว่าห้องนี้นะคะเราจำเป็นจะต้องใช้คีย์การ์ดหรือการสแกนหน้าของเราค่ะซึ่งทำให้มีความปลอดภัยสูงมากๆเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญนะคะ location ที่นี่นะคะอย่างที่แป้งบอกไปเลยเหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับการลงทุนหรือการพักอาศัยด้วยตนเองเพราะว่าสำหรับการลงทุนนะคะเราสามารถซื้อและสามารถปล่อยเช่าและมีรายได้เข้ามาได้ค่ะที่นี่นะคะจะใกล้กับตลาดธานินกาดธานินนะคะหรือตลาดสิริวัฒนาที่เรารู้จักกันนะคะซึ่งห่างเพียง 400 เมตรเท่านั้นการเดินทางไปคูเมืองจังหวัดเชียงใหม่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่และสนามบินจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ใช้เวลาเพียง 5-10 นาทีเท่านั้นค่ะทุกคนใกล้มากๆเลยสะดวกสบายมากๆเลยค่ะหากใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากนัดชมห้องนี้นะคะสามารถติดต่อแป้งได้เลยที่เบอร์โทรนี้นะคะทุกคนขึ้นมาแล้วนะคะ 061-272-3777 ค่ะแล้วก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะขอทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด subscribe channel ของเราด้วยนะคะวันนี้แป้งจาก Perfect Home ไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ